ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคือนะครับผมวันนี้นะเราจะมา เซิร์ฟ นะครับ เซิร์ฟชื่อว่าเซิร์ฟ pupaup นะ อันนี้ก็เป็น YouTube Ad Face แล้วก็ Google อันนี้ก็เป็นที่เลือกเพศนะครับ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ชื่อสี อาชีพที่ฉายาอันนี้ไม่รู้ นะครับ อันนี้หัวแอด นะจ๊ะ นี่หัวแอด นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของฟรีนะครับเชิญมาครับ เหยียบของฟรีแต่แอปยิบนะต้องไปหาเองนะ กดตรงนี้หมด นี่ ครับแล้วก็ ของได้เลย นะจ๊ะแล้วก็ทิ้งขยะก็ทิ้งเลย ครับ อันนี้ก็เป็นของที่เพื่อนให้อันนี้ warp zone นะครับ อันนี้ที่ สามารถซื้อของได้ ดู ของโคตรแพง ไม่รู้จะ pop-up key มันทำอะไรได้ เนี่ยเป็น ร้านค้านะครับ อันนี้ก็ มินิเกมนะครับ เฮ้ยตีได้ด้วย มินิเกมนะครับ ก็ มินิเกมเดอะแลบ เต็มไปหมด นะฮะ มีเพื่อนคาริน่ามา แต่ยังไม่ไป อันนี้ก็เป็น warp zone อะไรล่ะทั้งหลายทั้งแหล่ อันนี้เป็น warp zone event room นะครับ ไป อันนี้นี่มัน เป็นแผนที่ ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นของทาง quest zone นะครับ quest zone ก็เป็นมี sword นะโคตรแรงนะครับ นี่โอ้โหโคตรโหด ก็สามารถทำกันได้นะ คิงอาร์เมอร์ครับ นะครับก็สามารถทำกันได้ ก็ไม่การพิพากษานะ ออกมาจาก อะไรวะ ไม้การพิพากษา เจอแต่ไม้ลงหมด อันนี้คือเพื่อนให้นะเนี่ย หาไม่เจอ เนี่ยหาไม่เจอ ชี้ช่างมัน นะครับก็ อันนี้ก็เป็นดาวที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ แล้วก็ เราจะไปดูทางกดกันนะครับ กฎของเซิร์ฟนะครับ ข้อ 1 ห้ามใช้ mod ทุกชนิด 2 ห้ามหยาบ ห้ามใช้คำหยาบในเซิร์ฟ นะฮะ ข้อ 3 ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นๆในเซิร์ฟนี้นะครับ 4 แอดมินและ staff จะไม่ขอรหัสผู้เล่น นะครับจะขอไปทำไมครับ 1 ข้อ 6 นะครับ ห้ามพับของต่างๆ 7 ครับ ห้ามเกรียนผู้เล่น จน
อืม
ว่า
ไม่ขอของจากแอดมินหรือ
ว่า
staff
เดี๋ยวหามาตั้งนานแล้ว
นะฮะ คนที่ไม่ทำตามกฎ
ได้อะไร
แบน
เดี๋ยวหามาตั้งนานแล้วไอ้แมปเคเคเป็นไรมันบอกว่าเกม not found
จะรู้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นปืนนะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนาน
อันนี้เสียงพวกแอดปุ๊บปั๊บ แอดปั๊บ
เอ้าทำไม
นะครับ
เอ้า
อันนี้ VIP อันนี้ Super VIP นี่ฮีโร่นะครับ ก็อันนี้
เคเคตัวใหญ่นะ
จำ set home ได้มาก อันนี้
เอ้าเฮ้ย
กรุ๊ป donate VIP 15 วัน 50 ทู VIP 30 วัน
นี่ไง stop it
100 ทู Super VIP 7 วัน 50 ทู
Can you join a running stop it
5 วัน 100 ทู Super VIP
เหมือนกัน
30 วัน 180 ฮีโร่ 7 วัน 80 80 ทูนะ อันนี้ฮีโร่ 5 วัน 160 ฮีโร่ 30 วัน
G O I N G O I N K R K
300 นี้
มันจอยไม่ได้นะ
YouTube เติม
มันบอกว่า the game KK could now be found
นี่ถาวรนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ถาวรนะ
จอยก็ไม่ได้
โอเค มันช่างเลย น่าจะหมดแล้วแหละ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แขนไม่มือมาเลย